แฟนเลิกไปแล้วนะครับไปมีคนใหม่นะครับอยากให้เขากลับมาครับ อันนี้คืออะไรนะครับเลิกไปแล้วแล้วก็เขาไปมีคนใหม่คือมันมีจิตวิทยาอันหนึ่งนะครับอันนี้อยากจะอธิบายคือ เราเรียกว่า reverse psychology นะครับคืออะไรครับคือมันเป็นจิตวิทยาย้อนกลับครับเวลาที่คุณได้กลับมาคุยกับ แฟนเก่านะครับที่เขามีคนใหม่ไปแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็แล้วแต่เคสนะครับว่าจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีกหรือเปล่านะครับแต่วิธีการที่ เวลาเขากลับมาเนี่ยให้ใช้จิตวิทยาแบบนี้นะครับเช่น ฉันว่า อันที่หนึ่งฉันว่า คุณคงเหมาะกับคนนั้นนะเพราะว่าฉันอยากได้คนที่อัปเกรดมากกว่านี้ นะครับคุณคงเหมาะกับคนนั้นแล้วแหละนะครับคุณคงเหมาะกับคนใหม่ของคุณแล้วแหละเพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันอยากได้คนที่อัปเกรดกว่านี้ฉันอยากได้คนที่สวยกว่านี้หล่อกว่านี้ต่างๆพวกนี้นะครับคุณไม่ต้องไปกลัวนะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะไม่กลับมาจริงๆเวลาที่เราไปพูดแบบนี้นะครับอีกฝ่ายมันอยากพิสูจน์คำดูถูก นะครับมนุษย์เรานี่ ติดกับอย่างหนึ่งคือชอบ พิสูจน์คำดูถูกครับแต่เวลาที่เราคุณไปพูดแบบนี้มันทำให้เขาเนี่ยอยากเอาชนะนะครับซึ่ง คำพูดที่เราพูดนะครับสอง ฉันอภัยให้คุณหมดนั่นแหละนะครับแล้วก็จริงๆอยากกลับไปนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากเจอคนที่ดีกว่านี้นะครับมันเป็นการบอกในว่าเอ้ยเขาไม่เหมาะกับเรานะครับซึ่งคนไม่ชอบนะคนอยากพิสูจน์คำดูถูกนะครับหรือสามนะครับ คุณคบกับคนใหม่นั่นแหละเพราะฉันรู้ว่าคุณกลัวคนใหม่จะตายคุณไม่กล้ามาหาฉันหรอกเพราะว่าคุณเป็นคนที่กลัวไงนะครับคุณกลัวว่าเขาจะเสียเขาไปไงนะครับต่างๆพวกนี้คุณแคร์ตรงนั้นฉันไม่อยากคบกับลูกแง่เลยแบบนี้นะครับที่มัน ทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยโดนลบเหลี่ยมนิดหน่อยนะครับซึ่งมันจะทำให้เขาอยากพิสูจน์คำดูถูกครับ
เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ